ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมานำเสนอนะครับ การใช้โปรแกรม GX Works3 นะครับ ก็ ใน คลิปแรกนะครับก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ขอฝากกดติดตามช่อง นะครับ YouTube ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทีนี้จะมาพูดถึงตัว GX Works สาม นะครับเป็นตัวโปรแกรมใหม่ของ ของอ่า Mitsu นะครับที่ใช้เขียนโปรแกรม Controller นะครับ Programmable Controller นะครับที่เป็นตระกูล ไอ คิว อาร์ นะครับ Series หรือว่า ไอ คิว เอฟ Series นะครับ ตัว ไอ คิว อาร์ กับ ไอ คิว เอฟ Series นะครับก็จะมี ยกตัวอย่างนะครับ นะครับ อย่างเช่น ตระกูล R นะครับก็จะมี ตามนี้นะครับที่ใช้ซอฟต์แวร์ได้ นะครับแล้วก็จะมีตระกูล เอฟ เอ็กซ์ นะครับจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ Series ห้า นะครับ นะครับส่วน Q นะครับ จะใช้ไม่ได้นะครับ L ก็ไม่ได้นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู ก็ไม่ได้ เอ็น ซี เอ็น ซี ซี พี ยู อ่าอันนี้มีให้ใช้หนึ่งตัว นะครับซึ่งหลักๆก็จะเป็นตระกูล R กับตระกูล เอฟ เอ็กซ์ นะครับที่ใช้ได้ นะครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เขาบอกว่ามัน มันเป็นโปรแกรม Engineering Tool นะครับที่ใช้ ในการ Config Setting นะครับ Programming หรือว่า Debug นะครับ รวมถึงการใช้ในการ Maintenance นะครับสำหรับโปรแกรม Mable อ่า Programmable Controller นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการพัฒนามาจาก GX Works สาม นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมล่าสุดของ GX Works สาม นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถ สร้างฟังก์ชันนะครับ ก็คือโปรแกรมสร้างฟังก์ชันได้ นะครับตาม มาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานกลางที่เอาไว้ กำหนดนะครับ อุปกรณ์พวก พี แอล ซี นะครับพวกการ ภาษาในการ programming ของ พี แอล ซี นะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ ก็จะเป็นภาษา นะครับอย่างเช่นพวก ladder นะครับ พวก เอส ที structure text นะครับ พวก function block นะครับหรือ ladder นะครับแล้วก็รวมถึง อ่า เอส เอฟ ซี นะครับ sequence sequence flow อ่า flow chart นะครับ เช่นนะครับ ก็จะมี เอส เอฟ ซี ให้นะครับ ถ้าเป็นตระกูล R นะครับ แต่ถ้าเป็นตระกูล เอฟ เอ็กซ์ จะไม่มี เอส เอฟ ซี ให้นะครับ จะมีแค่ สาม ซีรีส์นะครับที่ใช้ได้นะครับ สาม สาม language นะครับที่ใช้ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็จะมีในส่วนของการ setting parameter นะครับอ่าผม create มาก่อนนะครับ ผมเลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ห้า ยู นะครับ รอสักครู่นะครับกำลัง create อยู่นะครับ create a new project นะครับอ่าโอเคไปนะครับโอเคนะครับ ก็มันก็จะมีในส่วนของ parameter ของ ซี พี ยู module นะครับ เราสามารถไปดูได้นะครับใน parameter นะครับ แล้วก็เลือกของตัว parameter นะครับ ของ ซี พี ยู parameter นะครับนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม setting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก memory จำค่าได้นะครับ เรื่องของ file setting นะครับ เรื่องของ interrupt นะครับ service นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วน setting ของ ซี พี ยู นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ ในการรันนะครับ ใน clock อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมก็จะเป็นแนว interface มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ write to พี แอล ซี หรือ read to พี แอล ซี ได้เอ๊ะ read from พี แอล ซี ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ read read from คืออ่านมานะครับ อ่านจาก พี แอล ซี มาลงคอมพิวเตอร์นะครับ write to พี แอล ซี ก็คือเขียนลงไปนะครับ ส่วน verify ก็คือเปรียบเทียบโปรแกรมที่อยู่ในที่อยู่คอมพิวเตอร์กับ พี แอล ซี นะครับนะครับ ก็สามารถมอนิเตอร์ได้นะครับ monitor start monitor อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการตรวจสอบค่านะครับของ device นะครับสามารถมอนิเตอร์นะครับ หรือว่า debug ได้นะครับ รวมถึงมีเรื่องของ Diagnostic มาให้ ตัวนี้ก็จะมี Diagnostic ได้นะครับ ในเรื่องของ ซี พี ยู Diagnostic Internet Diagnostic นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการวิเคราะห์ในการ maintenance นะครับทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นการอธิบายเรื่องของตัว main function ของ GX Works สาม นะครับ ที่มันมันพัฒนาขึ้นมาจาก GX Works สอง ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ในการอธิบาย main function ของ GX Works สาม นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ